แป้งเปิดร้านข้าวราดแกงอยู่ในตลาดสดแห่งหนึ่ง
ข้าวแกงสีสันสดใส
ลูกค้าต่อคิวหลังร้าน ลูกค้าหญิงคนหนึ่งแต่งหรูถือกระเป๋าแบรนด์ มองกล่องข้าวแล้วหัวเราะเบาๆ ข้าว10 บาท ถูกขนาดนี้จะสะอาดจริงเหรอ แป้งฝืนยิ้ม ไม่โต้ตอบอะไร นัดที่กำลังยืนต่อคิว แอบมองเหตุการณ์
สายตาเห็นใจแม่ค้า
สักพัก เด็กเร่ร่อนเดินเข้ามา มองข้าวในถาดด้วยแววตาที่หิวโหย แป้งจึงคุยกับเด็ก หนูหิวใช่ไหมจ๊ะ หนูนั่งรอก่อนนะ เธอตักข้าวแกงในกล่องใส่ถุงให้หนูน้อยคนนั้น
หนูน้อยคนนั้นรับกล่องข้าวไป หน้าตาดีใจ
ลูกค้าหญิงคนเดิมทำหน้าตกใจ เฮ้ย แจกฟรีให้เด็กแบบนี้ทำไม มันดูสกปรกนะ นัดก้าวมาข้างหน้า มองลูกค้าหญิงด้วยสีหน้าโมโห ของบางอย่างมันมีค่ามากกว่าเงินนะครับ แป้งยิ้มด้วยความอิ่มใจ ส่วนเด็กคนนั้นก้มหน้ารับข้าวอย่างซาบซึ้ง
แป้งมองเด็กคนนั้นกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อย มีแต่รอยยิ้มให้ ในขณะที่นัดหยิบมือถือขึ้นมา
ถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว คนในตลาดที่เห็นเหตุการณ์ รู้สึกดี ยืนยิ้ม ชื่นชม ลูกค้าหญิงคนนั้นรู้สึกเสียหน้า
ก้มหน้าหลบสายตาคนในตลาด
แป้งเห็นดังนั้นเลยหันไปจัดข้าวแกงต่อด้วยรอยยิ้ม ด้วยท่าทีอ่อนโยนเหมือนเดิม มือถือของนัทโชว์คลิปที่เพิ่งอัพลงโซเชียล เป็นภาพแป้งยื่นข้าวให้เด็ก พร้อมคำบรรยาย 10 บาทที่มีค่าที่สุด ภาพมือถือของนัทมีคนกดแชร์ กดไลค์ วิวพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นไวรัล ตัดกลับมาที่ตลาด คนเริ่มเข้าคิวร้านของแป้งมากขึ้นกว่าร้านอื่น ลูกค้าใหม่หลายคนยิ้มและพูดกับแป้ง เอาข้าวแกง10 บาทกล่องนึงครับ แป้งยิ้มกว้างไม่หุบ แววตาซึ้งที่คนเข้าใจความตั้งใจของเธอ คนรับกล่องข้าวยิ้มพร้อมกัน แป้ง เธอหันไปยิ้มให้นัด ก่อนที่ทั้งสองสบตากันอย่างอ่อนโยน